สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูในเรื่องของการยึดโยงผลมะม่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ผูกผลมะม่วงโยงขึ้นกับ ตัวของนั่งร้านนะครับ การเสียหายของกิ่งมะม่วงก็จะเกิดการฉีกเสียหายนะครับ ผลจะยังไม่แก่นะครับ การยึดโยงนะครับ เราก็ใช้เป็นเชือกปอนะครับ สีเทานะครับ ยึดโยงผูกขึ้นไปนะครับ ไปที่นั่งร้านของเรานะครับ แล้วก็ดึงสายเชือกลงมา วิธีการนี้ก็คือจะใช้เป็นวิธีการเดียวของประเทศไต้หวันนะครับ การผูกก็ก็จะมีการผูกไว้ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงปลาย ที่เรา มาทำการห่อผลแล้วเราก็จะห้อยยึดโยงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นที่ยังไม่ได้มาห่อถุงคาร์บอนนะครับ การยึดโยงขึ้นไปก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะชัดกว่า นะครับ แล้วก็โยงขึ้นไป เวลาผลมะม่วงแก่นะครับ ขนาดใหญ่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ กิ่งของเราเนี่ยจะไม่เกิดการเสียหาย เพราะว่าเราจะใช้เป็นนั่งร้านนะครับ เป็นการยึดโยงช่วยพยุงไว้นะครับ